สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังเรื่องราวของ การตระหนักรู้ตัวเองครับคุณนิกสมิธนะฮะได้อย่างนี้นะฮะ คุณนิกสมิธบอกว่านะครับ สิ่งที่แยกแยะ นักเทรดที่เก่งนะครับ ออกจากนักเทรดทั่วไปนั้นคือระดับการตระหนักรู้ในตัวเองนะฮะ เดี๋ยวทวีตนี้ให้ลิงก์ในคลิปแล้วกันนะครับถ้าคุณสนใจนะ ผม แปลมาได้6หัวข้อนี้บอกว่านะ สิ่งที่แยกแยะ สิ่งที่แยกเทรดเดอร์ที่เก่งสุด ออกจากคนอื่นคือระดับการตระหนักรู้ตัวเองครับเพราะว่า ก็บอกนะว่า ความได้เปรียบในการเทรดที่ดีที่สุด ที่คุณสามารถทำได้คือ การรู้จักตัวเองฮะ เมื่อเราไม่เข้าใจตัวเองครับแล้วก็ไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเองนะ เราจะทำการเลือกไม่ถูกต้องครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถระบุอารมณ์เหล่านั้นได้ครับ ว่าเป็นอะไรนะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับด้วยตัวเองเนี่ย เราจะเริ่ม ตัดสินใจอย่างรอบคอบครับแล้วก็รอบรู้เกี่ยวกับวิธีการตอบสนองดีสุด ในสถานการณ์ใดก็ตามครับตรงนี้สำคัญนะครับคือ จะว่าไปแล้วเนี่ย ประเด็นเนี่ย ผมได้ไปจริงจังนะในช่องที่เรียกว่า เซียวสโตอิกนะครับเป็นช่องใหม่ผมนะที่พูดถึงเรื่องราวของสโตอิกครับก็ จะมีประเด็นที่สโตอิกเขาทำมาซึ่งเขาจะ หลักการสโตอิกคือเขาจะมี สามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมที่เรียกว่าความสุขนะ อันดับแรกเริ่มจากการแยกแยะสิ่งที่คุณควบคุมได้ควบคุมไม่ได้แล้วก็รับผิดชอบครับ เพื่อนำไปสู่นะครับ การใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ ลื่นไหลไปตามคันลองไปตามโลกครับนะฮะ ซึ่งในนั้นอ่ะมันจะมีการ ฝึกสตินะครับ จะมีการ <coughs> ทำให้เรามีสติทำให้เรามีการบันทึกทบทวนตัวเองครับแล้วก็มีการ รู้ว่า ตัวเรานั้นมีช่องว่างสโตอิกอยู่ เรียกว่าเสรีภาพในการเลือกก่อนตอบสนองครับถ้าใครสนใจก็ ไปตามได้นะครับช่องเซียวสโตอิกนะครับ ก็จะมี FC พันธุ์แท้ตามมาเยอะแล้วครับก็ดูกันฮะ นี่ครับ เรื่องราวของการสโตอิกนั้นจะสอนให้เรา รู้เท่าทันอารมณ์ครับ ตามอารมณ์ตัวเองนะฮะรู้จักระงับอารมณ์ตัวเองแล้วก็ เข้าใจ มีเหตุผลใช้ตรรกะในการตอบสนองแทนที่จะเป็นอารมณ์ตอบสนองเพียวๆนะครับ เนี่ย คุณนิกสมิธบอกว่านี่แหละเนี่ย ความสามารถในการระบุอารมณ์คนเองเนี่ย เป็นที่มาของความสำเร็จในการเทรดครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จในการเทรดนะคุณต้องมีความสามารถในการระบุอารมณ์ตัวเองครับแล้วก็ ทำการตัดสินใจ ที่ดีครับ โดยที่ ไม่เป็นไปตามอารมณ์ครับใช้ตรรกะนะผมเรื่องนี้นะสโตอิกเนี่ย ใช้ได้เลยครับคุณ apply เลยนะเพราะว่า เป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องมีเพราะว่าการเทรดแท้จริงนั้นเป็นเกมทางจิตใจครับ เป็นเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของวินัยเรื่องของ psychology นะครับ แล้วก็ การควบคุมตัวเองครับ ถ้าคุณควบคุมตัวเองได้นะ ซึ่งเริ่มต้นครับมาจากอะไรครับนะฮะ การมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองครับ คุณต้องระบุอารมณ์ตัวเองได้ครับแล้วก็สามารถตัดสินใจโดยที่ ไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นมาเป็นผู้นำครับมาเป็น ผู้กุมบังเหียนให้คุณทำอะไรนะครับคุณต้อง มีตัดสินใจด้วยสติแล้วก็ความรอบคอบมีตรรกะนะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะนะฮะรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองครับนั่นแหละครับ คุณจะ ทำการเทรดได้ดีขึ้นครับโดยเฉพาะการทำตามแผนได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ ไม่แพนิคครับนะฮะแล้วก็คุณสามารถที่จะ รู้จักอดทนรอคอยและมีวินัยมากขึ้นนะครับ นี่ครับ เมื่อไรก็ตาม ที่คุณ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะครับ คุณจะสามารถสงบสติอารมณ์ได้ครับ ท่ามกลางความวุ่นวายนะครับ และคุณจะรู้ว่า เมื่อไรก็ตามที่ คุณควรหยุด คุณควรถอยครับเพราะว่านั่นแหละ มันเป็นอำนาจครับในการควบคุมตัวเองครับ แน่นอนครับเรื่องนี้ผมการันตีว่าสโตอิกมีแน่นอนครับเรื่องนี้ฮะไปศึกษาได้เลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับเมื่อไรก็ตามนะครับที่คุณ มีการ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองครับมีสตินะแล้วก็มีความตระหนักรู้เนี่ยนะ คุณจะรู้ว่าตัวเองเนี่ย เข้าใจว่าตัวเองมีอคตินะ อคติเนี่ยสโตอิกเขาจะเรียกว่าเป็นความเห็นฮะเป็นความเห็น เขาสอนให้เราเนี่ย มีการหน่วงครับ ก็เรียกว่ามีการ pause หยุดชั่วคราวก่อนตัดสินใจครับนะฮะเพราะว่า เราต้อง มีการตรวจสอบนะฮะว่าสิ่งที่เราอยากจะพูดออกมานั้นสิ่งที่เราอยากจะแสดงออกมานั้นแท้จริงนะ มันเป็นตรรกะเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นอารมณ์ครับนะฮะ พวกนี้แหละมันต้องใช้นะครับใช้สตินะครับใช้การตระหนักรู้ตัวเองครับเพราะว่า เมื่อเรามีสตินั้น เราจะ มีช่วงเวลาที่มัน ช่วงเวลาในการทบทวนตัวเองก่อนที่จะตอบสนองเนี่ย มีช่องว่างมากกว่าคนทั่วไปนะครับทำให้เราเนี่ยตระหนักถึงอคติครับแล้วก็ แนวโน้มเราได้ครับเมื่อไรก็ตามครับ ที่เราเริ่มอธิบายนะถึงอคติเหล่านั้นได้เนี่ย เราจะมองสถานการณ์แล้วก็ตอบสนองในแบบที่ สง่างามมากขึ้นครับแล้วก็มีความเป็นกลางแล้วก็มีตรรกะมากขึ้นนะครับ สิ่งนี้ฮะ สติการตระหนักรู้เนี่ยการรู้เท่าทันตัวเองครับ ช่วยเราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้นะครับโดยเฉพาะ ความผิดพลาดราคาแพงครับที่ทำให้ พอร์ตเราพังฮะง่ายๆคือ <laughs> อะไรครับนักเทรดส่วนใหญ่นะครับมีปัญหาอะไรครับ FOMO ครับกลัวตกรถเนี่ยอารมณ์ละฮะอารมณ์กลัวตกรถเนี่ยต้องเข้าซื้อเพราะว่าชาวบ้านเขาเข้าซื้อเราต้องเข้าตามฮะ FOMO ครับโดยที่ ลืมนึกถึงความเสี่ยงครับว่าช่วงเวลาเนี่ยคนเข้าเยอะเนี่ยมันเป็นกับดักนะเว้ยจะโดนตบก็ได้นะไม่รู้ครับแต่ว่าเข้าก่อนอารมณ์นะ สองเลยครับ แก้แค้นฮะ พอขาดทุนมาก็อยากแก้แค้นอยากเอาคืนทันทีครับด้วยการ ถัวเฉลี่ยขาดทุนฮะ ด้วยการนะครับ ไม่ยอมรับการขาดทุนฮะ พวกนี้อันตรายครับอันตราย เหล่านี้มันเป็นการตอบสนองตามอารมณ์ครับ โดยที่เราลืมว่าเรามีช่องว่าง ทางเลือกในการตอบสนองอยู่นะถ้าคุณฝึกฝน การมีสตินะครับ พวกนี้ผมว่าสำคัญสุดคืออะไรครับง่ายๆเริ่มต้นจากการอยู่คนเดียวได้นะครับ ถ้าคุณอยู่คนเดียวได้นะ คุณจะมีความใจเย็นมากขึ้นฮะ แล้วคุณจะ อยู่กับตัวเองครับแล้วคุณจะเห็นว่าเนี่ยตอนนี้ฉันคิดพวกนี้อยู่นะแรงกระตุ้นมาจากไหนอะไรเนี่ย คุณจะมีการสืบค้นกลับมาครับว่าจริงๆอ่ะ คุณจะเข้าใจว่า แท้จริงแล้วว่าความคิด ไม่ใช่ของคุณฮะ คุณไม่ใช่ความคิดฮะ คุณ ไม่ใช่ความคิด ความคิดเป็นเพียงแค่ เรื่องราวที่สมองมันสร้างขึ้นมา คุณคือปัจจุบันฮะ คุณไม่ใช่อดีตฮะ และคุณไม่ใช่อนาคตฮะนี่ฮะสติคือการอยู่กับปัจจุบันนะครับพวกนี้ ถ้าคุณเข้าใจนะถ้าคุณมีสติมากขึ้นพัฒนาเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ย จะหลีกเลี่ยง ความผิดพลาดราคาแพงที่มาจากการตอบสนองตามอารมณ์ทันทีฮะนะฮะ คุณนิกสมิธก็สรุปว่านะครับ หากคุณกำลังมองหาความได้เปรียบในการเทรดนะครับ อย่าเสียเวลาไปกับการค้นหาระบบ หรือ indicator ที่ perfect นะครับ อย่า เพราะสิ่งนั้นอยู่ไกลตัวครับนะฮะ จงโฟกัสไปที่การเป็นนักเทรดที่รู้จักตัวเองมากขึ้นครับ จงโฟกัสไป การเป็นนักเทรดที่รู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ มันเป็นทักษะเดียวนะครับ ถ้าคุณพัฒนานะถ้าคุณถ่องแท้กับมันนะ มันจะ work ครับแล้วมันจะรับใช้คุณในทุกด้านของชีวิตเลยฮะ เลยเป็นทักษะที่ทำให้คุณได้เปรียบ ในตลาดเก็งกำไรครับแล้วก็ในเกมชีวิตอย่างแท้จริงฮะ ก็เน้นย้ำนะครับว่าเรื่องนี้นะครับสโตอิก คือสิ่งที่คุณนิกสมิธเขาพูดมานะครับ ผม รู้แล้วว่ามันใช่ครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ทำรองรับก่อนครับ ตอนนี้คนตามไม่เยอะแล้วครับ แต่ผมคิดว่า ถ้ามีคนสนใจนะ <coughs> ถ้ามีคนเห็นความสำคัญนะ มันจะบูมแล้วมันก็จะเป็นแพร่หลายมากขึ้นแน่นอนฮะเนี่ย ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ